โอ้สวัสดีครับอยู่กับผมมิตาหกล้อซิ่งครับร้อนมากเลยพี่น้องข้างนอกต้องกระโดดรถขึ้นมากับหมอตาลนะพี่น้องนะ
รถก็ไม่ได้ขับร้อนเหมือนกัน แอร์มันก็เย็น
เออ มีคนถามว่าซื้อรถทำไมต้องเลือกเอาแต่คัสซีนอก
ความ มาตรฐานมันแตกต่างกันนี่
คนเล่นรถประกอบส่วนมากเขาก็จะมองหาคัสซีนอกแหละแต่คัสซีไทยถามว่ามันเป็นไรมันก็ไม่เป็นไรเออแต่แค่ความเราอยากได้ใช่ไหมเราก็อยากได้คัสซีนอกก็แค่นั้นเองครับไม่ต้องไปมาม่าอะไรเยอะแยะใช่ไหม
ไม่เป็นไร เอามีมาม่าด้วยป่ะ
โอ้ยผมไม่อยากกินแล้วผมไม่ชอบมาม่า
แท็กซี่ไทยเขาก็เล่นกันเยอะแยะถ้าราคามันไม่แพงนะ
<laughs> เออ เออคัสซีไทยก็เยอะแยะ มันก็ไม่ได้เป็นไรหรอกคัสซีไทยแต่แค่อยากได้คัสซีนอกเฉยๆ
ใช่
เออสำนั่นล่ะไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมหมอตาล เออ
งั้นเขาจะหารถเก่านอกทำไมเนาะ
เออ รถประกอบแต่คัสซีไทยพูดถึงมันก็คัสซีพวกเหล็กพวกอะไรมันก็มาตรฐานเหมือนกัน
ใช่
แต่คือเราซื้อรถนอกเนาะเราก็อยากได้คัสซีนอกใช่ไหม ไม่ว่ากันครับอยู่ที่ความชอบส่วนตัว ชอบคัสซีไทยก็ไม่เป็นไรครับคัสซีไทยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็ใช้ดีอยู่ด้วยล่ะ รถคัสซีไทยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับดีกันน้องหมอตาลเนาะ
ครับ
แต่แค่อยากได้คัสซีนอกเฉยๆนี่แหละใช่ไหม แค่อยากได้คัสซีนอกซื่อๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวแรง
ลูกร่างตัวนี้
ไม่รังแล้ว
โอ้ฝาท้ายเปิดเลยไหม
ต้องยกดำครับ ว่าโดนก้อนหินทีเดียวฟ้าท้ายระเบิดเลยบ่
ดีไหม ไม่ดีหรอกนะ
มันนี่ยกยกมายกมา พอแล้วพอแล้วเราไปเอายกยกฝาท้ายออกเอา อะไรหนุนหรือเปล่า
แมคโครมันมายก
เออลงเลย แก้ว แต่ตอนนี้เปลี่ยนแผนแล้ว ไม่เอาแล้วครับรถมือสอง เฮ้ยนู่นถอยไปทางนู่น พิดมองพิดมอง
โอ้แมคโครแต่ไม่มีเลยเว้ย
ว้า
รีบ
<laughs>
มันต้องเอาไอ้ลูกรังเนี่ยมันไปตักไม่แรงใส่เขาบอกว่าสามเที่ยว
โอ้ยโอ้ย หมอตันฮะเหยียบก้อนหิน
มันเหยียบไหมเนี่ย มันเหยียบไปกระโดดเออเหยียบก้อนนั่นแหละเต็มเลยด้วย
หมอตันมีโปรแกรมใหม่แล้วครับ หารถมือสองหมอตันบอก ไม่ค่อยโอเค
ต้องหน้าฝนถึงจะหาได้
ช่วงนี้มันรถนางงานมันแพงเนาะรถมันแพงมันหายากด้วย ลูกค้าโทรหามีแต่อยากได้รถราคาห้าแสนหกแสนอู้จะไปหาอยู่ไหนเนาะ เออรถรถมันค่อนข้างจะแพงช่วงนี้หน้างานด้วยเหมือนซื้อผ้าห่มหน้าหน้าหนาวแหละ
มีแต่ รถจากที่เคยขายเขาไม่ขายแล้วช่วงนี้
อืม ขนาดเมื่อเช้านะลูกค้าจะมาจากกรุงเทพนะหมอตาลคิดดูจะมาดูเดก้าคันนั้นนะพอตอนเช้าผมโทรไปถามเออพี่รถอยู่บ้านอู้ผมคุยกับแม่บ้านแล้วแม่บ้านว่าไม่ขายว่ะเอ้า ได้โทรไปยกเลิกลูกค้าอีกเมื่อเช้าอู้หยับ
นี่แหละถึงฤดูหน้างาน รถที่เคยขายเขาก็จะเลิกขายไปชั่วคราวทำงาน
ตอนนี้หมอตาลก็ เล็งรถใหม่เลยครับประกอบใหม่เลย ประกอบใหม่เลยครับผมจบดีใช่ไหม
ใช่
แต่ที่จริงก็ ถ้ามันมีรถสวยราคาพอไปพอมาเราก็เออจะพาไปดู แต่พาไปดูแล้วไม่ถูกสเปคเราก็ไม่ซื้อเงินไม่ใช่น้อยๆใช่ไหม
นั่นแหละ
เออ หมอตาลนี่ครับ จะไปนี่เลย เห็นเล็งๆไปที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ เจ็มเลยอ่ะ
สวนสักแบบมันมาตรฐานอะไรจบเลย
เนาะ แจ๋วเดี๋ยวมาดู
มันเป็นอู่ใหญ่ด้วยเนาะ
เดี๋ยวคอยดูว่าหมอตาลจะได้รุ่นไหนต้องรอลุ้นครับต้องรอลุ้นเออ เดี๋ยวต้องหาเวลาว่าง เดี๋ยวได้จังหวะรถเข้าก็หาเวลาว่างก็
ให้ ให้เพื่อนแม่อยู่นู่นเขาดูให้อยู่ ถ้ามีรถเข้าคือเขาก็
แจ๋วเลยครับสรุปแล้วหมอตาล
ทำให้เลย
เล็งรถใหม่เลยครับนี่ ซื้อทีเดียวจบเกมเลย กระเป๋าแน่นอยู่แล้วหมอตาลนะ <laughs> เอาทีเดียวให้จบนะครับแต่ไม่รู้จะได้รุ่นไหนต้องรอลุ้นครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน หมอตาลบอกต้องรอดูก่อน
ใจเย็น
ใจเย็นครับ ในเมื่อเราคิดจะซื้อรถใหม่แล้วไม่ต้องใจร้อนหรอกยังไงมันก็ได้รถดีรถใหม่อยู่แล้ว ประกอบใหม่เลยครับสั่งใหม่เลย
ไอ้ทองแนวไทยอีกแล้ว
ไอ้ทอง ว่าหักหักบ่อยแท้
โอ้ย
แต่ตอนนี้ ขับคันนี้ไปก่อน
นี่เลย
สี่ศูนย์ครับ เจ โอ ห้า อี ขับคันนี้ไปก่อนครับ
สิซุนยังจะไล่ไปขับรถไถ ไล่ไปรถไถอีกไอ้เราคนหนึ่งรอนจะนอนงั้นจะวิ่งนี่เนี่ย ไอ้แม็กมันขับไม่ได้ไม่คือนะเขาก็เลย
อ๋อจะให้แม่งมาขับรถดำ
สลับกันให้เขาขับรถได้เราขับรถรถ
โอ้หมอตาลนี่เซียนรถไถครับ
โอ้
เซียนรถไถ หมอตาลรถไถซิ่งใครที่รู้จักหมอตาลก็น่าจะรู้ครับฝีมือขับรถไถนี่ ไม่ต้องสืบ เดี๋ยวจะเป็นเท่าแก่แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อรถใหม่แล้วพี่น้อง หมอตาลบอกผมซื้อแล้วรถเก่า หาไปหามามันก็บางทีซื้อมาเจอของดีก็ดีไป
ใช่
เออ ไม่ว่ากันครับผม ถ้ามีทุนก็จัดรถใหม่เลยครับ สบายใจดีเนาะ
ใช่ รถใหม่แหละจบปัญหาเลย
โอเคสรุปแล้วหมอตาลกะว่าจะเล็งรถใหม่เลยครับ
รถใหม่แน่นอนแม่แกการันตีว่าแกไม่อยากได้รถเก่า
โอเคถ้างั้น จัดไปซื้อรถใหม่เลยนะพี่น้องนะ
แต่ก็อยากให้ดูหลายๆที่
เออเราก็ดูที่ผมพาไปดูก็ไปดูเผื่อเป็นทางเลือกเฉยๆครับ เออไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันเพราะว่าก็เห็นทีมงานอยากได้รถดำครับ ก็เลยพาไปดูนะครับเนาะแต่ก็รถยังไม่เข้าสเปคเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับสั่งใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหา
ยืนทำอะไรวะยืนตั้งนานแล้วยืนสลัดขาอย่างเงี้ยแหละเนี่ย
ไหน ไหน
นี่นี่ยืนสลัดขาอย่างงี้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนเที่ยง ยืนตรงนี้แหละต้นไม้ยืนถือแล้วสลัดขาอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วงง เดินมาจากนู้น เดินมา
อืม
เสียเส้นแล้ว
เออ เอาลูกรังมาที่ไหนนี่
ข้างข้างหมู่บ้านเนี่ย ของตาอะไรนะตาตาทรงตาอะไร รู้จักไหม
ไม่รู้
ตามเมื่อกี้อะ ตามเมื่อกี้ชื่ออะไร
ไม่รู้ไม่รู้จัก
เอาไม่รู้จัก
อ่ะแล้วดินเอาไปที่ไหนอ่ะ
นี่ ข้างหน้า แกโกยโกยแกจะเอาสต็อกบ่ลูกหลัง
เออ อ๋อนี่บอกมาทีนี่บอกงานแปลงเลยครับแบบนี้ไม่เป็นไรแล้วมีหินมีอะไรมาเนาะ
ยังไงก็ต้องเทขึ้นบนนี้แต่ว่าปีนี้ยังไม่เทเทแค่ชั้นเดียว
ยังไงก็ต้อง อันนี้จะเอาลูกรังไปเทข้างนอกก่อนครับ อุทางทำไมมันน่วมเนี่ยหมอตาล
ได้
เนี่ยทางลงอ่ะ
โน่นเหรอทางนี้ทางรถเปล่าทางรถหนักเข้าทางทางขึ้นมา
สรุปแล้วหมอตาลก็จะไปเอารถใหม่เลยนะครับผม มือสองก็ไปดูเฉยๆ
ใช่
ถ้าถูกใจก็ค่อยว่ากันแต่ ยังไม่ถูกใจ
ถ้าถูกใจก็จะเอามาใช้พอตั้งหลักได้
เออ
แล้วค่อยว่ากันเลย
เออ รถใหม่ทุกวันนี้ก็ถ้าเมกาก็อยู่ประมาณเริ่มต้นที่ประมาณเก้าแสนเนาะ
มันน่าจะขึ้น
เก้าแสนกว่าๆเลย
ประมาณเก้า
โอ้เกือบล้านเหมือนกันนะ
เก้าแสนสี่เก้าแสนห้า
เออไม่ใช่ถูกครับ เก้าแสนกว่าที่พาไปดูมันเจ็ดแสนกว่าแต่ก็แบบ มัน มันยังไม่สเปคเท่าไหร่หมอตันบอกยังไม่สเปคเท่าไหร่ครับ ก็ซื้อให้มันถูกใจเราเลยดีกว่าเออให้มันถูกใจเราเลย
ซื้อไปผิดหวังซื้อไปกันเหนื่อยเลย
นั่นแหละซื้อมาไม่ถูกใจก็พอปานนั่นแหละ
ทำงานโทร ตรงไหนเนาะ
นู่น อ๋อแกเอาไปเทกระท่อมแกหนูไปนู่นเลี้ยวขวาลงไปนู่น
เออกระท่อมตรงไหนใช่ไหม เนี่ยไอ้ตัวนั้น
นู่นที่ไปขุดสระตอนนู่นน่ะลงไปทางนู่น ก็เอาให้ถูกใจตัวเองครับ ตอนนี้น่าจะเล็งไปที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ จัดไปครับผมซื้อให้ถูกใจตัวเองซื้อให้จบเออนู่นแหละข้างในนู่นแหละ
โอ้หนุ่มตรงไหนนู่นน่ะ เอาคนกรีบถึงนู่นเลยป่ะ
คอนกรีตไม่นี่คอนกรีตไปถึงตรงนี้เอง โอ้โหลูกแล้วนะ ช่วย ช่วย เพราะว่ารถช่วงนี้ก็น่าจะต้องสั่งสรุปแล้วก็ต้องสั่ง
นู่นแล้วหมดฤดูพอดีแล้วก็
เออ เอาทำยังไงได้ รถช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ สั่งเยอะคนสั่งเยอะก็อู่ก็ต่อไม่ทันแล้วก็รถก็ น่าจะนำเข้ายากหน่อย ต้องรอครับต้องรอ เอาคอมมันเร็วไหม ไม่เอาปั๊มสาย
ผมเร็วเวลา เวลามันจุกจิกจู้จี้มันลำบากเลย
เออ
มันต้องช่างเฉพาะ
น่าจะเอาพวก เจ โอ แปด ซี พวกนี้แหละเนาะ
ใช่
เออ
ปั๊มสายธรรมดา
ปั๊มสายครับ โอ้โห
แต่เขาฮิตกันเล่นกันเนี่ยความเร็ว
อืมช่วงนี้กำลังมาแรงเลยเห็นเสียอันต่อมีแต่คอมมาเร็วเลย
เขาเล่นโทโบกันกระจุยเลย
เออ ดูหัวลากเนาะ รวมกันตรงไหนจบ โดนหัวลากมาครับย้อนสอนมาแล้ว แอบได้ไหม
ได้ จริงๆถนนมันกว้างเลยแต่ว่าไม่ได้ทำความสะอาดมาเลย
นอกข้างๆมันก็เลยมีแต่หญ้าก็เลยดูแคบ นี่หัวลากคนท่อพญานาคสูบซิ่งมาอย่างไร
เชื่อนะ
โน่นเคกระท่อมนู่น
ถ้าขับนี่เอก็เย็นเย็น แต่อยู่จอดีกันที่แม่เอ็นไม่ก็เอผ่าน
มันก็เย็นอยู่นี่นะ
เย็นแล้ว
เออโอ้อากาศร้อนมากเลยครับทุกวันนี้หลายวันแล้วเนี่ยอากาศนี่อู้ อยู่ข้างนอกเหงื่อแตกซิดเลย
โอ้อย่างร้อน
เนาะ
ร้อนมาก
ร้อนอบอ้าวเลยอ่ะว้า
นี่ขนาดยังไม่เมษาแล้วนี่โอ้โห
<laughs> ยังไม่เมษาเลย
เมษาจะขนาดไหน
เมษาเมษาพฤษภา
เรียบร้อย ตะวันอ่ะ
<laughs> ว้า
ตลกแต่มันฮ่าฮ่าฮ่า อย่างฮ่านะ
<laughs> มกรากุมภา
คือมีการบอกว่าเอาฮากันหน่อยเลยนะ
<laughs> อู้ยังจะ
ใครเป็นคนคิดแต่งเพลงร้องมา
<laughs> ใครเป็นคนคิดไม่รู้แต่ที่รู้ก็มกรากุมภา
ต้องวนอยู่นั่นแหละ
อ๋อเทตรงนี้
โอ้สายไฟ เดินหน้าเป็นเทเลยไม่ได้นี่ถอยออก สายไฟ
ไปนู่นเลยถอยหลังไปไม่ถอยหลังไป
นี่นะ สายไฟเนาะ
มันไม่ถึงหรอก
ใช่ไหม
เออ ถอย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  เทกองเลยหรือมั้ง ไม่ถึงสายไฟหรอก แต่ก็ไม่แน่ <laughs> ช่วย ลูกลังหนึ่งเที่ยวนะพี่น้องนะ เดี๋ยวนั่งตักแอร์กับมอนตาลครับเขาให้ราดไหม จะโกยเองวะ
โอ้มันถ่ายแล้วปักปักไป
<laughs> เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับ ลงสายไฟสายไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปด้วยดิเอาใส่อ่ะ
โอ้ยตายเดี๋ยวเดี๋ยวเอารองเท้าขึ้นมามันตก
เอานั่นนะ
เอาอัดสามเลยโอเคครับรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ